รีวิวปลากุเลาตากใบป้าอ้วน ร้านนี้เนี่ยโอ้โหสั่งนานมากขอบอกเลยว่าคิวยาว พอดีน้องไปเที่ยวที่ตากใบ เราก็เลยฝากน้องซื้อจ้า มาไวกว่าป้าอ้วนอีกอ่ะมาดูกันค่ะ แกะปลามาก็แบบโหตัวใหญ่เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ประมาณพันสี่กว่าๆนะคะ ก็ถือว่าไซส์ใช้ได้เลยทีเดียว เขาก็จะมีคู่มือมาให้ด้วย นี่ว่าเป็นอะไรยังไง จริงๆเราก็รู้จักอันนี้มาจากนายกนั่นแหละ ตอนที่เขามีอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าปลากุเลาเนี่ยขึ้นโต๊ะของรัฐมนตรีด้วยอ่าลองสิครับ นี่นะจ๊ะเนื้อก็จะแบบชมพูเลยจ้าหั่นมาแล้วคือดีมาก ได้มาหลายชิ้นเลย สงสัยน่าจะอยู่อีกหลายเดือนจ้ะ หั่นเสร็จก็เก็บส่วนหนึ่งเข้าตู้เย็นนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็เอามาทอดกินเลยจ้ะ โอ้โห กลิ่นนี่คือหอมฟุ้งทั่วบ้าน พอลองมาทานแล้วเฮ้ย texture เขาจะไม่เหมือนปลาอินทรีเขาจะละเอียดละเอียดคลุกกับข้าวแล้วทานกับหอมพริกนะ โอ้ยจัดว่าเด็ด